สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ กำลังจะเลี้ยวขวาไปทางอำเภอนาแห้ว ถึงสามแยกบริเวณนี้ก็ ถ้ามาจากทางซ้ายมือเราก็มาจากทางลมสักพิษณุโลกนะครับ เนี่ยเราเลี้ยวขวาไปทางอำเภอนาแห้ว หลังจากที่ เราไม่ได้กางเต็นท์ที่จังหวัดเลยมา น่าจะปีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดชมวิว อบตนามาลานะครับ ก็ใกล้จะถึงละ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เข้าบริเวณตรงนี้ปั๊บ แล้วเราก็เลี้ยวขวาตรง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ยังครับเราเลี้ยวขวาตรงร้านก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ยเข้าไปเป็นทางดินนิดนึง อ๋อเมื่อเช้ามีฟลอยฝนตก รถเก๋งมาได้ครับอย่างเงี้ย อาจจะต้องหยอดนิดนึง แต่ก็มาได้รถเก๋งค่อยๆหยอดเอา พอสุดเนินข้างหน้าก็ถึงแล้วครับเนี่ย อีกแค่ประมาณสามสิบเมตรสี่สิบเมตรจะถึงละ ติ๊บติ๊บติ๊บ นี่ เรามาถึงแล้ว เรามาถึงก่อนเขาเลย เดี๋ยวจอดตรงนี้ แล้วค่อย หาที่กลางดีกว่า ร้านนี้ชื่อ Sukito Homey นะครับ ถ้าใครเคยมาแล้ว ชื่อเดิมของที่นี่ก็คือภูเก้าง้อมแคมปิ้งวิวนะครับ ตรงทางเข้าก็จะเห็นมีป้ายสีฟ้าชื่อภูเก้าง้อมแคมปิ้งวิว ก็คือเขาตากับยาย แกกลัวคนลูกค้าเก่าๆจำไม่ได้คิดว่าปิดไปแล้วก็เลยยังติดป้ายไว้อยู่นะ เเขากำลังทำไปเรื่อยๆครับร้านเพิ่งเปิดใหม่ ได้ไม่นาน เราได้จุดที่จะกางครับบริเวณตรงนั้น ที่ของที่วางไว้ ใต้ต้นกระบอก เดี๋ยวเรามากาง เต็นท์กันดีกว่า ครับ กางเสร็จเป็นที่เรียบร้อย มันก็จะทรงแปลกๆหน่อย <laughs> พอดี ก็มีคนมาครับน้องข้างๆเขาก็มากาง ไม่แน่ใจว่าคืนนี้กลัวฝนจะตกเลยกางทับทั้งที่ความจริงก็ไม่อยากกางหรอก ก็เผื่อว่าถ้าฝนมันตกก็ อย่างน้อยก็มีที่หลบนั่งกิน <laughs> น้องที่เข้ามา โอเค เดี๋ยวขอจัดของเข้าเต็นท์ก่อนครับ
ในมุมกล้องพี่เขาอะ
My weekend camp.
เท่เลยอะ
The sun is rising, the sky is clear. We're packing up, our camp is near. With friends around and hearts so free. Forest calls, it's where we'll be. Through the trees, the laughter grows underneath the stars that glow. This weekend's ours, let's make it last. Moments like these go by so fast. At my weekend camp where the firelight shines, stories are told and the world unwinds. With the open skies and the mountain breeze, it's a place of dreams, a place to be free. The river's cool, the trail is long. We sing our way a campfire song. From marshmallow nights to morning dew, every moment feels brand new. Through the trees, the laughter grows underneath the stars that glow. This weekend's ours,
พอดีน้องอ่า เขาชวนเราไปนั่งกินด้วยเดี๋ยวเราไปนั่งกินกับเขาครับ
so fast. At my weekend camp where the firelight shines, stories are told and the world unwinds. With the open skies and the mountain breeze, it's a place of dreams, a place to be free. The river's cool.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มสิบห้านะฮะ บรรยากาศเราอยู่ชั้นบน ก็จะมีแสงไฟ จากด้านหลัง บริเวณห้องน้ำที่จอดรถเนี่ย เราดูตรงต้นกระบอกเจ้ากลางแล้วก็ ลานที่เรากาง ก็จะมืดก็จะมีแสงไฟบริเวณทางลง เดี๋ยวเรามองไปดูตรง ลานข้างล่างดีกว่า บริเวณลานข้างล่างจะมีแสงไฟนะดู แล้วก็ห้องน้ำ มองเห็นไหมเอ่ย ก็จะเห็นวิวของหมู่บ้านข้างล่างหมู่บ้านนามาลา ถนนเส้นยาวๆไปโน่นก็ไปอำเภอนาแห้ว วันนี้เมฆมาก ไม่เห็นดาวอะไรเลย <laughs> ก็มีลม ไม่รู้ว่าจะเจอหมอกไหมพรุ่งนี้คอยมาลุ้นกันอีกทีแล้วกันนะครับ
Memories made and hearts so light. My weekend camp.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็สิบแปดองศา ความชื้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีลม มาเมื่อกี้ วูบหนึ่งเป็นช่วงๆ ก็ไม่ถึงขนาดว่าแรงมากครับก็ พอได้อยู่ สภาพอากาศอย่างนี้ก็ คิดว่าตอนเช้า คงไม่น่าจะมีทะเลหมอกให้เห็นหรอกเพราะว่าลมมันแรง ความจริงวันเนี้ย มันมีฝนดาวตกนะแต่ว่า มันเดือนหงายเนาะ สิบสามค่ำแล้วก็ เมฆมันเยอะ ก็เลยไม่ ไม่มีโอกาสได้เห็นฝนดาวตก ถ้าอย่างไงพรุ่งนี้ก็คอยดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ
A weekend camp, our hearts will know.
น้องๆกลุ่มนี้เห็นเรามาคนเดียวกลัวเราจะเหงาก็เลยชวนเรามาร่วมเสวนากันครับ
Stories are told and the world unwinds.
ไอเราก็ปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นซะด้วยสิ
And the mountain breeze. It's a place of dreams, a place to be free. So here we stand beneath the stars. This weekend's magic is ours, it's ours. With memories made and hearts so light, my weekend camp, a perfect night.
อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับ ความจริงตื่นตั้งแต่นานแล้วครับแต่ว่ามันหนาวเลยไม่ลุกขึ้นมา เดี๋ยวดูสภาพอากาศข้างนอกกันดีกว่าครับ อุณหภูมิวาโต สิบห้าองศา อู้ เห็นว่าทำไมเมื่อคืนนอนหนาว ดูจากครับมันลม มันมีลม มันก็เลย ไม่มีทะเลหมอกให้เห็น โอ้เสียดาย เมื่อคืนก็มีฝนตกนะ แต่ว่า มันก็ตกปอบแบะแล้วก็ นี่ครับลมแรงเนี่ยตลอดเนี่ย มันมีลมตลอด โอ้ หนาวหนาวหนาว
นี่ก็เป็นแต่ในภาษาที่บนสำหรับ My weekend camp My weekend camp 静かな森が目を覚ます。鳥の歌声が響く朝、焚き火囲んで友と笑い、この時間が幸せだよ。 My weekend camp
เดี๋ยวเราเดินไปดูอ่า ทุ่งคอสมอสแล้วก็ลานหินข้างล่างกันดีกว่าครับ
星空の下で夢を見、自由な風を感じて、ここが僕の楽園さ。川のせせらき耳をすまし、大地の恵み味わって、日が沈む空赤く染まる、心が満たされてゆく。 My weekend camp 焚き火の炎に夢をか
ที่เราเห็นตรงเนินนั่นแหละครับถนนข้างล่างอ่ะนี่เส้นเนี้ย หลังเนินนั่นก็จะเป็นโค้งเลขเก้านะครับอยู่หลังเนินนะ หลังเนินต้นไม้ตรงนั้น เป็นโค้งเลขเก้าภูเก้าง้อม
静寂の夜に流れ星、願いを込めてそっと祈る。この瞬間が永遠に続けばいいと願うよ。 My weekend camp 自然の中で輝く日々、心の絆
เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปข้างบนที่เรากางเต็นท์กันดีกว่าครับ
ろうね。 My weekend ここが僕の楽園さ。
อาหารเช้าเราก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับ ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับน้ำซุปเหลือเมื่อคืน อากาศหนาวๆกินอุ่นๆนี้โอเคเลย Sukito Homey จะอยู่ครึ่งทางจากอำเภอด่านซ้ายไปอำเภอนาแห้วนะครับ ไปตาม จี พี เอส ได้เลย อยู่ก่อนถึงโค้งเลขเก้าภูเก้าง้อมประมาณ สอง กิโลนะครับ ลานต้นกระบกที่เรากางนะครับ คิด สองร้อย ช่วงไฮซีซั่นหน้าหนาวอย่างนี้นะครับ ส่วนลานหินข้างล่างคิด หนึ่งร้อยห้าสิบ ลักษณะก็จะเป็นขั้นบันไดไม่สูงมาก เต็นท์ขนาด สี่ คนลงได้ประมาณ สี่ หลังต่อชั้นนะครับ แบบไม่แออัดกัน มีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถามราคาครับ ขออภัยจริงๆครับ ห้องน้ำโซนลานหินก็จะเป็นแบบทำใหม่นะครับ โถฉี่ผู้ชายจะอยู่ด้านหลัง ห้องน้ำก็จะเป็นแบบสี่ห้องนะครับ ไปดูข้างหลังกันก่อน สองห้องสุดท้ายก็จะเป็น มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็เป็นแบบชักโครกแบบกดนะครับ มีสายชำระ ห้องน้ำเป็นแบบห้องน้ำรวมนะครับ ไม่ได้แยกชายหญิง ส่วนสองห้องแรกก็จะเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็เท่านั้นเองครับ เราเคยมาที่นี่ สามครั้งครับ แต่ว่าเคยเจอหมอกเพียงสองครั้งหมอก หน้าหนาวกับหมอกหน้าฝน สวยมากกลางคืนที่นี่มืด ดาวสวย แต่เมื่อคืนก็เมฆเต็มฟ้า ไม่เห็นดาวอะไรเลย <laughs> วันนี้โชคไม่ดี เพราะว่าเออลม ลมหนาวมันมาเนาะแล้วก็ พัด มา พัดหมอกไปหมดครับ หมอกมันเลยไม่เกิด เสียดายแต่ความจริงอะที่เนี่ย ทะเลหมอกสวยมาก อ่าแล้วขึ้นรูปเก่าให้ดู
My weekend camp.
รูปชุดนี้ก็กลางเดือนมกราคมสามปีที่แล้วนะครับ อันนี้ช่วงหน้าฝนสองปีที่แล้วไปหาดูในคลิปเก่าๆเราได้ครับ
自由な風を感じて。
หลังจากที่เรากลับไปปั๊บอีกวันต่อมา ก็มีทะเลหมอกมาให้เห็นเลย ถึงไม่มีทะเลหมอกแต่ก็วิวที่นี่สวยจริงๆนะครับ
大地の
เดี๋ยวขอเก็บตัว เดี๋ยวขอตัวเก็บเต็นท์เก็บของอุปกรณ์กลับบ้านก่อนนะครับ
心が満たされてゆく。
ขอบคุณน้องๆเต็นท์ฝั่งขวาที่ชวนทานมื้อเย็นด้วยกันนะครับ น้องๆน่ารักคุยสนุกดี ขอบคุณน้องๆฝั่งขวาของต้นกระบอกที่ชวนเราไปนั่งคุยกันอย่างเมามันเลยครับ
大自然の中で明日をか
ให้โทรติดต่อมาก่อนนะครับว่าจะกางลานกระบอกหรือลานหิน เพราะที่นี่ไม่รับ walk in นะครับ มาก่อนเลือกจุดกางก่อนไม่ได้แบ่งเป็นล็อกนะฮะ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับ ที่นี่เป็นลานเล็กๆแต่วิวสวยบรรยากาศแบบสบายๆ ถ้าไม่ติดว่าวันจันทร์ต้องทำงานก็อยากอยู่ต่ออีกสักสองคืนนะครับ
流れ星願い
แอดมินที่ร้านนี้ก็น่ารักดีครับ คุยสนุกดูแลลูกค้าดีมาก ตากับยายก็ใจดีมากครับ ให้กล้วยเรามาสองหวีอีกแล้ว
続けばいいと願うよ。
เป็นลานที่อยากให้ทุกคนมีความสุขเหมือนชื่อลาน
の中で輝く日々
คลิปต่อไปจะเป็นที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ
またここに
ขอบคุณมากครับที่รับชม
マイケンここが。
มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ